สวัสดีครับ พบกันกับคลิปแรกการพยากรณ์อากาศ 10 วันนะครับ ของข้อมูล windy.com ECMWF นะครับ พยากรณ์อากาศวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้จะมีฝนตกเป็นส่วนมากที่บริเวณ ภาคตะวันออก ภาคกลาง แล้วก็ภาคใต้นะครับ โดยจะเริ่มมีฝนตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ภาคใต้ส่วนมากมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลานะครับ ตราด จันทบุรีนะครับ เป็นบางพื้นที่ ไม่ทุกพื้นที่ 100% นะครับ 11 นาฬิกาของวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ มีฝนตกกระจายฝนรินเป็นบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สงขลานะครับ ก็จังหวัดตราดเป็นบางพื้นที่นะครับ เป็นฝนเล็กน้อย 12 นาฬิกามีฝนตกปานกลางถึงหนักนะครับ บริเวณจังหวัดระยอง ชลบุรี จันทบุรี และตราดนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ 15 นาฬิกาของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 นะครับ จะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ บริเวณบ้านนาสาร ทุ่งใหญ่ ชะอวดนะครับ เวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 20 นี่จะมีฝนตกหนัก บริเวณพนม บ้านนาสาร แล้วก็พระแสงนะครับ ฝนรินถึงปานกลางนี่อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ลงมานะครับ ภาคใต้ทั้งหมดเลยมีฝนรินนะครับ และมีฝนปานกลางบางพื้นที่นะครับ เรามาดูที่ 21 นาฬิกา 21 นาฬิกานี้ฝนเริ่มซาซาลงแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีตกบางพื้นที่บางเขตของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็มีที่ปราจีนบุรีด้วยนะครับ ภาคใต้ก็จะมีที่ตะกั่วป่า ภูเก็ต หาดใหญ่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ต่อไปเป็นของวันที่ 21 พฤศจิกายน 2563 นะครับ เที่ยงคืนตี 4 นี้ก็จะมีฝนเล็กน้อยบริเวณภาคใต้นะครับ ตี 5 6 โมงเช้า 8 โมง ก็มีฝนเล็กน้อยได้ต่อเนื่องนะครับ ไม่เน้นมากนะครับ ภาคใต้ทั้งหมด เรามาดู 12 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2563 นะครับ จะเริ่มมีฝนปานกลางถึงหนักบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง ภูเก็ต ทั้งหมดเลยนะครับ พื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดเลย 12 นาฬิกาของวันที่ 21 ฝนปานกลางถึงหนักนะครับ 16 นาฬิกาของวันที่ 21 เราจะเห็นได้ว่าเริ่มมีฝนตกที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นฝนรินถึงปานกลางนะครับ ไล่มาเลยตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร หลังสวน ตะกั่วป่า พังงานี่เป็นฝนตกปานกลางถึงหนักนะครับ กระบี่ ทุ่งใหญ่ ต่อไป 18 นาฬิกาก็มีฝนรินได้เล็กน้อยนะครับ ที่อีสานตอนล่าง อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราช ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ หัวหิน บางสะพานน้อย ชุมพร หลังสวน ท่าชนะ เกาะสอง คุระบุรี สุราษฎร์ธานี ตะกั่วป่า พังงา บ้านนาสาร ขนอม ทุ่งใหญ่ กระบี่ นครศรีธรรมราช ชะอวด ตรัง พัทลุง บ้านคีรีวง หาดใหญ่ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไป 21 นาฬิกาก็ยังมีฝนเล็กน้อยได้เป็นบางพื้นที่นะครับ ที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2563 นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีกลุ่มฝนเล็กน้อยนี่ปกคลุมภาคใต้ตลอดช่วงเลยนะครับ ช่วงนี้ ตี 5 6 โมงเช้า 8 โมง เป็นบางพื้นที่นะครับ ไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ 10 โมง 12 นาฬิกานี่ ครอบคลุม ฝนครอบคลุมภาคใต้ทุกพื้นที่เลยนะครับ ครอบคลุมกระจายในพื้นที่ประเทศไทยนะครับ แทบจะทุกจังหวัดเลยนะครับ เป็นฝนรินนะครับ 15 นาฬิกาเริ่มมีฝนปานกลางถึงหนักบริเวณภาคกลางนะครับ กาญจนบุรี ห้วยกระเจา ไทรโยค บ้านห้วยน้ำขาว จอมบึง สวนผึ้ง โพธาราม พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา นี่คือฝนปานกลางถึงหนักนะครับ 18 นาฬิกาก็ยังมีตกรินๆ ได้นะครับ บริเวณภาคกลางและภาคใต้ 21 นาฬิกานี้เริ่มซาซาลงแล้วนะครับ ต่อไปเป็นวันที่ 23 พฤศจิกายน 2563 มีฝนริน มีเมฆปกคลุมบริเวณภาคใต้นะครับ 7 นาฬิกา 9 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา เริ่มมีฝนครอบคลุมในหลายพื้นที่ของภาคใต้นะครับ แล้วก็ภาคกลาง ด้านตะวันตก ทองผาภูมิ กาญจนบุรี อุ้มผาง จังหวัดตากนะครับ มีปริมาณฝนเล็กน้อย เวลา 18 นาฬิกามีฝนตกหนักนะครับ บริเวณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ บ้านหัวแร่ บ้านวังพา บ้านคลองเงาะนะครับ บ้านคลองแงะครับ บ้านคลองแงะ วันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ก็มีฝนเล็กน้อยที่บริเวณภาคใต้นะครับ มีฝนตกหนัก ปานกลางถึงหนักนี่ บริเวณจังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับ ก็มีฝนรินรินถึงปานกลางได้ต่อเนื่องนะครับ บริเวณภาคใต้ ต่อไปวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 นะครับ มีฝนรินรินตลอดช่วงนะครับ บริเวณภาคใต้ และมีเมฆปกคลุมตลอดนะครับ เริ่มมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเวลา 20 นาฬิกา พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ เริ่มมีฝนปานกลางถึงหนักนะครับ ในบริเวณดังกล่าว ต่อไปวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ต่อเนื่องของวันที่ 25 จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะครับ เป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดปกคลุมทำให้มีฝนตกได้ต่อเนื่อง ฝนปานกลางถึงหนักนะครับ หาดใหญ่ ตรัง นครศรีธรรมราช ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับ ตี 4 ของวันที่ 26 มีฝนได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ของวันที่ 26 คลื่นลมแรงนะครับ ต้องระมัดระวังให้งดการเดินเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ต่อไปวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 นะครับ 7 นาฬิกานี่เริ่มมีฝนปานกลาง รินถึงปานกลาง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ยังมีตกได้ต่อเนื่องนะครับ ถึง 11 นาฬิกา 12 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 17 นาฬิกาก็ยังมีฝนตกรินๆได้ต่อเนื่องนะครับ เป็นบางพื้นที่นะครับ 22 นาฬิกามีต่อเนื่อง ต่อไปเป็นวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2563 นะครับ มีฝนต่อเนื่องบริเวณภาคใต้นะครับ เป็นฝนรินนะครับ ไม่หนัก วันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 เป็นฝนรินนะครับ ริน ภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า 10 วันนะครับ ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอกำลังใจขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ